สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ เราก็มาพบกันในรายวิชาการสัมมนาเชิงปฏิบัติการบัญชีนะคะ ซึ่งในการจัดสัมมนานะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มในเริ่มจัดสัมมนาจริงๆนะคะ เราจะต้องรู้จักเข้าใจเกี่ยวกับหลักการทางสัมมนาก่อนนะคะ เราถึงจะไปจัดสัมมนาจริงได้นะคะ ซึ่งการเรียนออนไลน์บรรยายโดย Aj.Nuttaphat สัทธาเจนสุขนะคะ ซึ่งในเรื่องของหลักการสัมมนานะคะ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการสัมมนา เป้าหมายนะคะ วัตถุประสงค์ว่าเราจัดสัมมนาขึ้นเพื่ออะไรนะคะ ทำไมต้องจัดสัมมนา แล้วก็องค์ประกอบของการสัมมนานะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าในการจัดสัมมนานั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในเรื่องของความหมายการสัมมนาเราก็คุ้นเคยกันอยู่ดีนะคะว่าส่วนใหญ่ในการจัดสัมมนานั้นเพื่ออะไรคะ ก็คือเป็นการประชุมนะคะ เป็นการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แล้วก็เพื่อหาข้อสรุปนะคะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งร่วมกันนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในวงการศึกษาเป็นอย่างไรคะ การสัมมนานั้นจะเป็นวิชาที่เปิดสอนให้กับนักศึกษาได้ศึกได้ร่วมกันศึกษาหาปัญหานะคะ แล้วประชุมอภิปรายกันนะคะ ในเรื่องที่เราอยากได้มาซึ่งข้อสรุปร่วมกันนะคะ หรือในวงการอื่นๆก็จะเป็นในเรื่องของการประชุมเพื่อต้องการอะไรคะ แสวงหาแนวทาง ความคิดใหม่ๆนะคะ เพราะว่ามันในปัจจุบันก็คือสิ่งใหม่ๆ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เราก็ต้องนำความรู้ใหม่ๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปนำมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ แล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน อันนี้ก็คือความหมายในเรื่องของการสัมมนานะคะ ส่วนในเรื่องของเป้าหมายและวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์เราจัดสัมมนาเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ผู้ร่วมสัมมนาเป็นไงคะ ทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ทำการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ร่วมกันนะคะ แล้วก็เพื่อค้นหาวิธีการแก้ปัญหาและแนวทางการปฏิบัติร่วมกันนะคะ เมื่อเราเจอปัญหาเราก็หาแนวทางในการหาข้อสรุปร่วมกัน ซึ่งเราก็จะเห็นว่าหัวหัวใจของการสัมมนาเป็นไงคะ ก็คือสมาชิกทุกคนนั้นได้มีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นได้เสนอแนวคิดให้แก่กลุ่มเป็นสิ่งสำคัญ เป็นการร่วมกันอภิปรายนะคะ ข้อสรุปร่วมกัน ทีนี้องค์ประกอบของการสัมมนานะคะ ก่อนที่เราจะจัดสัมมนากันจริงๆ เรามาดูกันนะคะว่าองค์ประกอบของการสัมมนานั้นมันมีอะไรบ้าง ที่เกี่ยวข้องนั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งการจัดสัมมนาทุกสิ่งทุกอย่างมีส่วนร่วมร่วมกันหมดนะคะ ซึ่งองค์ประกอบแรกก็คืออะไรคะ บุคคลและกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวกับการจัดสัมมนา อันนี้สำคัญนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีบุคคลในการร่วมกันจัดสัมมนาขึ้นมาก็จะมีก็จะไม่มีหัวข้อหรือไม่มีแนวทางในการจัดสัมมนาขึ้นมาหรือไม่มีโครงการการจัดสัมมนาขึ้นมาอันที่สองก็คือโครงการสัมมนานะคะซึ่งก่อนที่เราจะจัดสัมมนากันเราจะต้องมีการเขียนโครงการนะคะนำเสนอร่างเนี่ยนำเสนอแนวความคิดความเป็นมานะคะวัตถุประสงค์ในการจัดสัมมนา นะคะ แล้วก็เพื่อนำเสนอ ขออนุมัตินะคะขออนุมัติงบประมาณขออนุมัติการจัดสัมมนานะคะ อันที่สามวิธีการจัดสัมมนานะคะเราก็จะใช้วิธีไหนนะคะเราก็ค่อยมาหาวิธีแนวคิดกันว่าในหัวข้อแต่ละหัวข้อเหมาะกับวิธีไหนนะคะอันที่สี่เนื้อหานะคะซึ่งในการจัดสัมมนานั้นมีเนื้อหาอะไรบ้างแล้วก็บรรยากาศในการสัมมนานะคะ ทีนี้บุคคลและกลุ่มบุคคลกลุ่มแรกก็คือใครคะกลุ่มผู้จัดสัมมนาแน่นอนค่ะก็คือเมื่อมีการจัดสัมมนาจะต้องมีผู้ที่ จัดสัมมนานี้ขึ้นมานะคะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มวิทยากรอันนี้ขาดไม่ได้ถ้าไม่มีวิทยากรการสัมมนาก็จะไม่สำเร็จสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มผู้ร่วมสัมมนากลุ่มผู้เข้าร่วมก็คือทั้งสามกลุ่มนี้นะคะมีความสำคัญร่วมกันนะคะมีความสำคัญร่วมกัน ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะคะว่าถ้าเป็นกลุ่มผู้จัดสัมมนาได้แก่ใครคะได้แก่ประธานและรองประธานนะคะ เลขานุการผู้ช่วยนายทะเบียนนะคะหรือคณะกรรมการฝ่ายทะเบียน กรรมการและคณะอนุกรรมการฝ่ายเอกสารเหรัญญิกผู้ช่วยเหรัญญิกกรรมการฝ่ายสถานที่กรรมการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์กรรมการฝ่ายปฏิคมกรรมการฝ่ายพยาบาลแล้วก็ฝ่ายประเมินผลอันนี้ทั้งสิบเอ็ดฝ่ายนะคะจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้นะคะขึ้นอยู่กับจำนวนคนนะคะเราอาจจะแยกฝ่ายย่อยออกไปอีกนะคะ ส่วนกลุ่มวิทยากรก็คือใครคะผู้ที่มาให้ความรู้นะคะให้ประสบการณ์แก่ผู้เข้าร่วมสัมมนาก็คือเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องที่เราจัดหัวข้อในการสัมมนานะคะ กลุ่มที่สามกลุ่มผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะก็คือผู้ที่เข้ามาร่วมฟังร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะอาจจะเป็นผู้ที่ประสบปัญหาร่วมกันหรือผู้ที่ต้องการแสวงหาแนวคิดใหม่ร่วมกันหรือผู้ที่ประสงค์จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะหรืออาจจะเป็นผู้ที่ต้องการจะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์หรือว่าหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกันนะคะอันนี้ก็คือกลุ่มบุคคล ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดสัมมนานะคะก็จะมีกลุ่มผู้จัดสัมมนากลุ่มวิทยากรกลุ่มผู้ร่วมสัมมนานะคะทีนี้บทบาทของผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ มีบทบาทอะไรบ้างนะคะก็สิ่งแรกก็คือจะต้องมีการพูดจา สังสรรค์กันนะคะแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันอย่างมีเป้าหมายที่ตรงกันนะคะมีการทำงานร่วมกันอย่างมีระเบียบยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เห็นความสำคัญของการสัมมนานะคะ รับผิดชอบและอยู่ร่วมสัมมนาโดยตลอดไม่ใช่ว่ามีการจัดสัมมนาทีไรนะคะก็คือ จะอยู่ในช่วงกลางๆก็คือคนจะเริ่มหายกันไปแล้วนะคะฉะนั้นผู้ที่มีหน้าที่ในการจัดสัมมนาจะต้องมีแนวทางในการทำอย่างไรก็ได้ให้ผู้เข้าร่วมนั้นมีความ สนุกมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้ก็จะอยู่ร่วมกันจนการจัดสัมมนาไปโดยตลอดจนจบการสัมมนาแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมอย่างเต็มความสามารถนะคะทีนี้โครงการสัมมนานะคะเราก็มาดูกันนะคะว่าองค์ประกอบหลักของการจัดทำแผนในการสัมมนาหรือเราเรียกว่าโครงการสัมมนานะคะสิ่งแรกก็คือผู้ปฏิบัติก็คือบุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะอันนี้จะต้องระบุนะคะว่า ใครนะคะใครเป็นผู้จัดสัมมนาใครเป็นวิทยากรนะคะแล้วก็งบประมาณเราจะต้องแยกแยะให้ออกนะคะว่าค่าใช้จ่ายได้มาจากไหนได้มาเท่าไหร่แล้วรายละเอียดในการใช้จ่ายมีค่าอะไรบ้างเช่นค่าสถานที่ค่าอาหารค่าวิทยากรเป็นต้นนะคะ เวลาก็คือระยะเวลาที่เราใช้ในการดำเนินงานนะคะก็คือ เราใช้ระยะเวลา กี่วันนะคะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ระบุให้ชัดเจนนะคะสถานที่ก็คือสถานที่ที่เราจะจัดสัมมนาว่าเราจะจัดที่ไหนเช่นโรงแรมอะไรห้องอะไรนะคะอันนี้เราจะต้องมีการติดต่อประสานงานกับทางสถานที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะก่อนที่จะจัดสัมมนา ทีนี้องค์ประกอบของโครงการสัมมนานะคะองค์ประกอบแรกชื่อโครงการนะคะเราจะต้องมีการตั้งชื่อให้สอดคล้องกับการสัมมนานะคะอันนี้ก็คือชื่อโครงการนะคะ อย่างสัมมนาบัญชีเราเราอาจจะ ตั้งชื่อเช่นอะไรคะ ภาษีน่ารู้นะคะหรืออะไรดีคะหรือภาษีออนไลน์นะคะหรือการยื่นภาษีออนไลน์เป็นต้นนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของ มาตรฐานทางการบัญชีหรือ อาจจะเป็น เกี่ยวกับ บัญชีเบื้องต้นบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะอันที่สองหลักการและเหตุผลที่ต้องมีการสัมมนาเราต้องเขียนออกมานะคะว่า เหตุผลอะไรที่เราจะต้องมีการจัดสัมมนาครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับหัวข้อในการจัดสัมมนาโดยวัตถุประสงค์จัดทำขึ้นเพื่ออะไรเพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่เราจัดสัมมนานะคะแล้วก็เพื่อให้ผู้จัดสัมมนามีการทำงานเป็นทีมนะคะกลุ่มเป้าหมายก็คือใครระบุให้ชัดเจนนะคะว่าเป็นใครเป็น ครูเป็นนักเรียนนักศึกษาระดับชั้นไหนนะคะวิทยากรอันนี้เราจะต้องมีการติดต่อประสานงานก่อนนะคะว่าวิทยากรนั้นเราจะเชิญใครมาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเกี่ยวกับหัวข้อที่เราจะจัดสัมมนานะคะระยะเวลานะคะก็คือ กี่วันวันไหนบ้างสถานที่ระบุให้ชัดเจนสถานที่ไหนวิธีการสัมมนาก็คือ วิธีการในการดำเนินการการจัดสัมมนานะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสัมมนา เราจะใช้วิธีไหน วิธีแรกก็จะเป็นในเรื่องของการบรรยาย อาจจะเป็นในเรื่องของการเสนอเรื่องราวปากเปล่า เป็นวิธีการที่รวดเร็วในการนำเสนอเรื่องมีระดับขั้นตอนนะคะ ก็คือมีการเตรียมข้อมูลมาให้พร้อมนะคะ บรรยายให้พร้อมอาจจะเป็นในเรื่องของการเตรียม PowerPoint มาให้พร้อม ข้อมูลมาให้พร้อม เนื้อหามาให้พร้อม อันที่สอง การอภิปรายทั่วไป อันนี้จะไม่มีระเบียบกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัดนะคะ ซึ่งมันจะเป็นในเรื่องของการนำเสนอเรื่อง การซักถาม การตอบนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่เราจัดสัมมนา อันที่สาม การอภิปรายแบบกลุ่มย่อย อันนี้จะเป็นในเรื่องของการแบ่งกลุ่มย่อยออกไปนะคะ แล้วทำการอภิปรายตามหัวข้อที่เราสนใจในหัวข้อย่อย หัวข้อย่อยนะคะ แล้วนำหาลู่หาทางตกลงกันเพื่อเป็นมติของกลุ่มแล้วมานำเสนออภิปรายร่วมกันนะคะ เพื่อหาแนวทางข้อสรุปร่วม นะคะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติการจะเป็นในเรื่องของเวิร์กช็อปนะคะ ก็จะเรื่องของเน้นการลงมือทำมีส่วนร่วมมากขึ้น หรือจัดในกลุ่มที่มี background และความสนใจร่วมกันทำงานเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ ภายใต้การแนะนำของที่ปรึกษาหรือผู้รู้นะคะ เวิร์กช็อปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ หัวข้อที่ เน้นในเรื่องของการปฏิบัติ อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ การใช้โปรแกรมนะคะ อันนี้จะต้องลงมือทำ ถ้าฟังอย่างเดียวก็คือจะไม่เข้าใจ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการสังเกตการณ์นะคะ observe แล้วก็ การสาธิตนะคะ การสาธิตจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติการให้เห็นกระบวนการหรือขั้นตอนการปฏิบัตินะคะ ซึ่งข้อดีก็จะทำให้เห็นกระบวนการจริงนะคะ ทำให้เกิดความรู้ได้รวดเร็ว แต่ว่าข้อเสียเป็นไงคะ จะเหมาะเฉพาะกลุ่มขนาดเล็กๆเท่านั้นนะคะ หรือการพบปะสนทนาก็จะเป็นการพบคุยปรึกษาพูดคุยอย่างเสรีในเรื่องนั้นๆนะคะ ก็คือคุยกันอย่างมีอิสระเสรีนะคะ ต่อมาการศึกษานอกสถานที่หรือดูงานนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับสถานศึกษานะคะ ก็คือจะออกไปศึกษาดูงานนะคะ นักศึกษาออกไปศึกษาดูงานตามตามสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับ สาขาวิชานะคะ หรือเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่จะจัดสัมมนานะคะ ต่อมาก็จะเป็นการระดมความคิดนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของผู้เข้าร่วมสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างเสรี หรืออาจจะเป็นการฉายภาพยนตร์ก็คือฉายวิดีโอสไลด์ให้เห็น ให้เห็นอย่างชัดเจน หรือการทำกลุ่มสัมพันธ์ เช่น หาปัญหามาแล้วหาทางแก้ไขร่วมกัน อภิปรายแก้ไขร่วมกันนะคะ ต่อมาการกำหนดการสัมมนานะคะ เราก็มาดูว่าการกำหนดการสัมมนานะคะ จะต้องแสดงรายละเอียดในเรื่องเวลาและเรื่องที่จะสัมมนาให้ชัดเจน งบประมาณกำหนดให้ชัดเจนนะคะว่า ค่าใช้จ่ายได้มาจากไหน เท่าใด ใครเป็นผู้รับผิดชอบ รายละเอียดของงบว่ามีค่าใช้จ่ายค่าอะไรบ้าง เช่น ค่าสถานที่ ค่าอาหารและเครื่องดื่ม ค่าวิทยากรนะคะ เป็นต้น ค่าเอกสาร ค่าเบ็ดเตล็ดระบุให้ชัดเจนนะคะ เป็นการประมาณการที่กำหนดขึ้นมา ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการประเมินผล ซึ่งทุกครั้งที่มีการจัดสัมมนาเราจะแจกแบบสอบถามให้กับผู้ร่วมสัมมนาตอบแบบสอบถาม แล้วเรานำแบบสอบถามนั้นมาทำการประเมินผลภายหลังจากการจัดสัมมนาขึ้นเพื่ออะไรคะ เพื่อหา ข้อดีข้อเสีย เมื่อเราเจอข้อเสียเราก็จะได้ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขต่อไปนะคะ หรือเราอาจจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนก็คือตัวโครงการ สภาพความพร้อม การดำเนินโครงการ และก็สภาพเมื่อสิ้นสุดโครงการนำนำมาเพื่อหา ข้อบกพร่องเพื่อที่จะแก้ไขต่อไปนะคะ หรือการประเมินผลนั้นจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือ การประเมินผลย่อยแต่ละส่วนในโครงการกับการประเมินผลรวมทั้งโครงการอาจจะแยกย่อยออกไปก่อน แล้วก็อีกทีนึงก็จะเป็นประเมินผลรวมทั้งโครงการนะคะ ส่วนวิธีการประเมินผลที่นิยมใช้ที่สุดก็คือจะเป็นแบบสอบถามนะคะ แบบสอบถามที่จะนิยมใช้กันมากที่สุดนะคะ เพราะว่า มันก็จะเห็นผล ตอบกลับมาที่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะเลือกใช้แบบการสังเกต การบันทึก หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มประเมินนะคะ หรือจัดตั้งวัตถุประสงค์ร่วมกันประเมินตนเองในขณะที่ทำงานก็ได้นะคะ ผู้จัดสัมมนาก็คือ ก็คือใครคะ ก็คือผู้ที่ คิดหัวข้อสัมมนาขึ้นมา แล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ที่จัดสัมมนานะคะ ระบุให้ชัดเจนนะคะ ผู้รับผิดชอบโครงการนะคะ ก็ระบุให้ชัดเจนนะคะ ว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ระดับชั้นไหนผู้ใดนะคะ ฝ่ายไหนนะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หรือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ก็คือหลังจากจัดสัมมนาแล้ว เราจะได้อะไรนะคะ ก็คือผู้ร่วมสัมมนาก็จะได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่จัดสัมมนานะคะ ต่อมาการเตรียมเนื้อหาการสัมมนาเป็นไงคะ เนื้อหาการสัมมนาจะต้องครอบคลุมวัตถุประสงค์ของการสัมมนาด้วยนะคะ แล้วก็ได้เนื้อหาสาระต่างๆ ที่ทำให้ผู้เข้าร่วมนั้นมีความรู้ความเข้าใจและสามารถหาทางออกหรือข้อสรุปร่วมกันได้ การจัดบรรยากาศอันนี้สำคัญนะคะ บรรยากาศถ้ามันรู้สึก กดดัน รู้สึกเคลิ้มเคลิ้มมันก็ไม่สนุก ผู้ร่วมสัมมนาก็อาจจะอยู่ไม่ถึงตอนจบสัมมนาได้นะคะ บรรยากาศในการสัมมนาเราจะต้องเป็นไงคะ สร้างบรรยากาศให้มีความ อิสระเสรี ผู้เข้าร่วมมีโอกาสพูดจาสังสรรค์ได้ออกความคิดเห็นได้ แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมอย่างมีระเบียบ ได้มีโอกาสในการใช้ความคิดในการแก้ปัญหาร่วมกันเปิด เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะ แล้วก็มีการยอมรับซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็ข้อเท็จจริงร่วมกันนะคะ ก็คืออยู่ร่วมกันอย่างมีอิสระเสรีนะคะ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อปัญหาข้อเท็จจริงแล้วและความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศในการจัดสัมมนาก็เป็นไปอย่างราบรื่นจนจบโครงการสัมมนานะคะ ทีนี้มอบหมายงานสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือให้ทุกคนระดมความคิดเห็นกันนะคะว่าให้เราคิดหัวข้อในการจัดสัมมนาที่จะจัดขึ้นจริงกันขึ้นมา คนละหนึ่งหัวข้อให้ส่งทางไลน์ ซึ่งหัวข้อนั้นจะต้องสอดคล้องกับสาขาวิชาการบัญชีของเราด้วยนะคะว่าเราจะจัดสัมมนาขึ้นมาหนึ่งเรื่อง แล้วเราจะเรื่องอะไรดีนะคะ สามารถคิดได้อย่างอิสระเสรีและส่งในทางไลน์ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาโหวตกันนะคะว่าเราจะเลือกหัวข้อไหนในการจัดสัมมนาจริงนะคะ สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนทบทวนความรู้ทบทวนบทเรียนนะคะ เราจะได้ร่วมจัดสัมมนากันนะคะ ซึ่งเมื่อเราทราบกระบวนการจัดสัมมนาแล้วต่อไปเราก็จะเป็นในเรื่องขององค์ประกอบกระบวนการต่างๆนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างก่อนที่จะจะจัดสัมมนาจริงนะคะ ซึ่งเรามีข้อมูลอะไรก็ส่งทางไลน์ได้ สุดท้ายสุดท้ายอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปไหนกาดอย่าตกนะคะ ใส่แมสล้างมือกันด้วย มีอะไรสงสัยก็ทักกันมาได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ